สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kratik นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา REVIEW เป้น้ำนะครับ ซึ่งสำหรับใครนะครับที่เป็นสายแบกนะครับที่ของเยอะนะครับของกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือว่าจะไป race ที่ ซี พี ห่างๆ หรือ race ที่ mandatory gear เยอะๆ อย่างเช่น ใครจะไป UTMB ต้องดูนะครับ เพราะว่าเป้ตัวนี้เป็นเป้ที่แบบเหมาะมากๆนะครับผมชิงคือเจ้านี่ครับ Ultimate Direction นะครับหรือว่า ยู ดี นะครับพวกเราจะเรียกกันว่า ยู ดี เนาะ Ultimate Direction นะครับ Adventure Vest นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นเป้ที่มีความจุถึง สิบเจ็ด ลิตรนะครับ สิบเจ็ด ลิตร ที่เราใช้กันปกติก็คือ ห้า ลิตร แปด ลิตร สิบ ลิตร สิบสอง ลิตร ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ได้ถึง สิบเจ็ด ลิตรนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่เดินป่าอะไรเงี้ยก็เหมาะนะ เพราะผมเองเนี่ยตั้งใจว่าเออจะหามาไว้สำหรับเนี่ยเผื่อแบบไปเดิน trekking บ้างนะครับ คือเป้ตัวเดียวเนี่ยจะเป็นเป้ที่ค่อนข้างโออถ้าเกิดว่าใครต้องการเป้ที่คุ้มคุ้มคุ้มค่ามากๆนะครับ ซื้ออันเดียวจบไปได้ทุก race ไปได้ทุกงานเดินป่าก็ได้เนี่ย ก็คือตัวนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าหน้าตามันเป็นยังไง มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าอะไรทำไมผมถึงรู้สึกว่าเป้นี้เป็นเป้ไซส์ใหญ่ที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับสำหรับทั้งวิ่งทั้งเดินป่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนช่วงท้ายนะครับผมจะลองอใส่ของให้ดูนะครับว่ามันใส่ได้เยอะแค่ไหนนะครับผมจะเริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับสำหรับวัสดุนะครับจะเป็นสไตล์ ยู ดี นะครับดูกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ผ้าด้านในนะครับผ้าโครงเป้นะครับจะเป็นผ้าตะข่ายไนลอนแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นผ้าที่ค่อนข้างที่จะอยู่ตัวนะครับ แล้วก็ไม่อมน้ำเลยนะครับผมแล้วก็ระบายอากาศได้ดีมากอ่ะอันนี้เป็นข้อจุดเด่นของ ยู ดี นะครับ เรื่องการระบายน้ำระบายอากาศเนี่ยมันทำให้เป้เบาตลอดเวลานะครับผมเดี๋ยวให้ดูตะเข็บตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นที่ผมชอบของ ยู ดี เขานะครับนี่ไม่มีเป้ไหนทำดีขนาดนี้นะเอาจริงๆนะเนี่ยให้ดูคุณภาพครับ เป็นตะเข็บแบบนี้นะครับ เป็นกุ้นนุ่มๆเลยนะครับ มันจะแบบว่าไม่ขูดเสื้อด้วยนะอันเนี้ยเป้ ยู ดี จะไม่ค่อยกินเสื้อนะครับเพราะว่าไอ้ตรงขอบเนี่ยมันขูดกุ้นมาแบบว่านุ่มมากนะ ถ้าจะโดนขูดก็อาจจะโดนพวกตรงแบบเนี่ยที่เป็นพลาสติกอะไรมากกว่านะครับ แต่ก็จะนิดหน่อยนะครับ แต่ถือว่าเป็นเป้ที่ safe กับเสื้อราคาแพงมากที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าประมาณนั้นนะครับผมต่อมาผ้าด้านนอกนะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นผ้าตามสไตล์ ยู ดี นะครับ ก็คือเป็นผ้ายืดนะครับนี่เป็นผ้ายืดที่แบบนุ่มๆ feel ดีนะครับนะเราจะเห็นในเป้ ยู ดี ทุกรุ่นนะครับ ผ้าแบบนี้นะอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีผ้าที่เป็นแบบผ้าร่มทั้งหมดนะครับ เป็นไนลอน ripstop แบบนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยนี่เป็นผ้าร่มนะ มีหลายสีให้เลือกด้วยนะครับ อันนี้ผ้าร่มแล้วก็จะมีช่องด้านหน้าที่เป็นตาข่ายอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องช่องอีกทีหนึ่งนะ เรามาดูเรื่องผ้าก่อนนะครับ สรุปก็คือผ้านะครับ หลักๆนะครับ โครงเป้จะเป็นผ้าตาข่ายไนลอนที่แบบระบายอากาศดีระบายน้ำดีนะครับ ไม่อุ้มน้ำเนาะ แล้วก็กุ้นขอบนุ่มนะครับ แล้วก็ผ้าด้านหน้าจะเป็นผ้านุ่ม อ่า นี่โดยสรุปนะครับ แล้วก็ผ้าด้านหลังจะเป็นผ้าไนลอนกับผ้าตาข่ายนะครับ ทีนี้เรามาดูช่องกระเป๋าดีกว่านะ อ่ะด้านหน้าก่อน เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่นิดนึงเพราะว่ามันจะได้เห็นชัดนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ ใส่เราเป็นอย่างนี้ปุ๊บ อันดับแรกเอาฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นช่องใส่ขวดน้ำแบบนี้นะครับ ซึ่งขวดน้ำเนี่ยเขาจะแถมมา Ultimate Direction แบบนี้นะครับ เมื่อก่อนเขาเรียกว่า Body Bottle แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะครับ แต่ว่าเป็นของ Hydra Pack ด้วยนะ อันนี้ดีมากนะ เพราะว่าขาดหรือว่ารั่วอะไรเงี้ยเคลมได้นะครับนะ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ อันนี้คือที่แถมมานะครับ ใส่ฝั่งนี้ ซึ่งเขาจะแถมมาแค่ขวดเดียว อ่า ใส่ให้ดูก่อนนะครับ เป็นกระเป๋าธรรมดาแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นกระเป๋าแบบว่า โอเค ใส่ขวดน้ำแล้วก็มีที่รัดขวดอย่างนี้ ฟึบ นะ อ่ะ คล้อง อย่างนี้ได้ตามปกตินะครับผม นี่แบบนี้นะครับ โดยที่ข้างนี้นะครับ ก็จะมีอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับ ก็คือกระเป๋าด้านบน เห็นไหม เป็นกระเป๋าใหญ่ๆนะ อ้วนๆอย่างนี้ นะ เห็นปะ ช่องนี้ใส่เนี่ยอะไรได้บ้างนะครับ ใหญ่มากนะตรงนี้ คือตรงนี้เนี่ยเอาไว้ใส่อะไรก็ได้นะ เพราะมันใหญ่จริงๆนะ แต่ว่าตอนที่เขาออกแบบมาเนี่ย อ่า มันสามารถที่จะใส่พวกอุปกรณ์ จี พี เอส ได้นะครับ ถ้าเราไปแข่ง race ใหญ่ๆ อย่างเช่น Hard Rock ร้อย หรือว่า race ที่เป็นแบบเก่าแก่อะไรพวกนี้นะครับ เขาออกแบบมาเพื่อสิ่งนั้นนะครับ เราจะต้องมีตัว จี พี เอส ติดตามตัวใส่ลงไปในนี้นะครับ นะ ซึ่งตรงนี้มันออกแบบมาให้ค่อนข้างพอดี แต่อันเนี้ยเราเอามาใส่อย่างอื่นได้ด้วยนะครับ อ่ะผมจะยกตัวอย่างก็คืออย่างเช่นหมวกนะครับ หมวกแสนรักของพวกเรานะครับ ที่ซื้อมาราคาแพงมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถที่จะใส่ลงไปในนี้ได้ หรือถุงมือ หรือของกินหรือแล้วแต่เลยนะครับ ที่เราอยากจะใส่นะครับ แต่ใส่มือถือไม่ได้นะ มันจะเป็นแบบ อ่า อ้วนๆอย่างเงี้ยนิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู เห็นไหม เนี่ยคือใส่หมวกเข้าไปนะ อันนี้หมวกพาตาโกเนียนะ ปึ๊บ เห็นไหม มันจะประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าพอใส่แล้วมันจะประมาณนี้ จริงๆมันเอาไว้ใส่แบบ จี พี เอส นั่นแหละนะครับผม อ่ะ ด้านนี้หมดไปแล้วนะครับ โอเค เหลืออีกอันนึงก็คือกระเป๋าด้านล่างนะครับ กระเป๋าด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นซิป อย่างนี้นะครับ จะเป็นซิป สามารถใส่ของกิน ใส่เจล ใส่ได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าใส่โทรศัพท์แบบว่า iPhone สิบสี่ Pro Max อย่างเงี้ยไม่ได้นะ มันใหญ่เกินนะ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ อ่า เป็นสองชั้นนะครับ นี่ มีข้างนี้นะครับ แล้วก็มีแบบซิปสำหรับใส่ของอะไรที่เราไม่อยากให้มันร่วงนะครับผม อ่า เปิดง่ายปิดง่ายนะครับ แล้วก็อีกกระเป๋าหนึ่งนะครับ ก็คือกระเป๋าซิปตรงนี้นะครับ นี่ชึบอย่างนี้นะครับเป็นกระเป๋าอย่างนี้ ซึ่งจริงๆอันนี้ถ้าใส่โทรศัพท์เนี่ยใส่ได้นะ แต่มันต้องเป็นโทรศัพท์ที่เล็กหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นพวกแบบว่า iPhone สิบสี่ ธรรมดาอย่างเงี้ยใส่ได้ แต่ถ้าเป็นพวก Pro Max อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เอส ยี่สิบสาม Ultra อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะ แต่ว่าก็อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ใส่พวกเงินนะครับ แผนที่อะไรเงี้ย ก็จะสะดวกนะ เดี๋ยวผมลองใส่ดูนะ สมมตินะครับ อ่า อันนี้แบบเงินนะ เงิน เงิน ถุงเงิน ถุงกระเป๋าตังค์นะครับ แล้วก็ที่ทากันบาด เนี่ย แค่นี้ปุ๊บ หรือของกินก็ได้นะ อ่า เรียบร้อยประมาณนี้เห็นไหม ต่อมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า ฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายของผมก็จะดูเนี่ย จะมี อ่า กระเป๋าตรงนี้จะเป็นกระเป๋าแบบอย่างนี้ อ่า กระเป๋าหลักอย่างนี้นะครับ กระเป๋าโค้ง ซึ่งตรงนี้ใส่ของได้เยอะเหมือนกันนะครับ ถามว่าใส่อะไรได้บ้างนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไปวิ่งเทรลเนี่ย เราสามารถใส่ขวดน้ำลงไปได้เหมือนกันนะครับ อ่า ไม่ต้องกังวลนะว่า เอ้ย ทำไมมันมีกระเป๋าช่องฝั่งเดียวแล้ว ใช้ขวดสองขวดได้ไหม สบายมากนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อใส่ขวดน้ำ เพราะมันจะมีที่กันอย่างนี้ครับ มันจะไม่หก มันจะไม่ร่วงออกมานะ พอใส่อย่างนี้เสร็จแล้วก็รูดปึ๊บ นี่ เป็นแบบนี้ อ่า เพราะฉะนั้นก็ได้ขวดน้ำสองขวดตามปกติตามที่เราแบบว่า ใช้กันเป็นประจำนะครับ แล้วก็จะมีช่องด้านหน้านะครับ เป็นช่องตะข่าย ใส่เจลใส่อะไรอย่างนี้ อ่ะ ลองยัดๆดูนะครับ ก็คือใส่เจลลงไป ดูพอดีไหมนะ นี่ สมมตินะครับ ใส่เจล สบายมากนะครับ อ่า เห็นไหม สมมุติแล้วกันนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็ยังจะมีช่องข้างหลังอีกนะเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยช่องข้างหลังเนี่ยเป็นกระเป๋า แยกกันนะครับ สามารถที่จะใส่บัตรใส่เงินใส่อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ แผนที่พับแล้ว ยัดลงไปได้ ช่องเยอะมากนะครับ โอเค อ่ะ แล้วก็มีช่องด้านล่างนะครับ เหมือนกันกับอีกข้างหนึ่งก็คือมีทั้งซิปอย่างเงี้ยนะครับ มีซิป รูดยาวอย่างนี้เลยนะครับ ใส่ของได้นะครับ แล้วก็มีด้านในแบบนี้ไม่ต้องใช้ซิปก็ได้อีกเหมือนกันนะครับผม อ่ะ นี่เดี๋ยวนะ ช่องมันเยอะมากแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะ แล้วก็มีช่องด้านบน นี่ อันนี้ก็คือไว้ใส่ขนมกระจุกกระจิกไฟฉายอันเล็กอะไรอย่างเงี้ยซอลแท็บไป นะครับ เนี่ยสบายๆนะครับ ใส่ลูกอมไปอีก อย่างเงี้ย เป็นต้น อ่ะ เห็นไหม อันนี้เพราะฉะนั้นด้านหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมขอสรุปด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีช่องไหนบ้างนะครับ ก็คือ หนึ่ง ช่องบนไหล่ สอง ช่องนะครับ ฝั่งหนึ่งจะใหญ่มากนะ ใส่หมวก ใส่ถุงมือได้นะครับ ใส่อุปกรณ์ จี พี เอส ได้ อีกช่องนึงจะใส่ขยะ ใส่ของกินอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ จะเป็นถุงใส่ขวดนะครับ ซึ่งฝั่งหนึ่งจะเป็นถุงใส่ขวดโดยเฉพาะนะครับ น่า เป็นแบบสร้างมาเพื่อใส่ขวดนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นถุงที่เป็นแบบอเนกประสงค์ จะใส่ขวดก็ได้นะครับ หรือจะใส่อย่างอื่นได้ อันนี้ใส่มือถือ มือถือใหญ่ๆได้นะ สมมติของผมเนี่ยเป็น เอส ยี่สิบสาม Ultra ที่มันแบบว่า <laughs> เห็นไหมมีเทอะทะ มี มีอะไรแบบวุ่นวายไปหมดนะครับผมนะ อ่ะ ก็ยังใส่ได้ เห็นไหม เห็นไหม ใหญ่มากนะครับ อ่า เป็นต้นนะครับ หรือจะใส่เป็นขวดอย่างเงี้ยก็ได้นะ อย่างที่ผมใส่ให้ดูเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ มีช่องยางยืดด้านหน้า แล้วก็มีช่องด้านหลังอีก อย่างนี้นะครับ สามารถใส่แผนที่ใส่อะไรได้ แล้วก็ช่องด้านล่างนะครับ ทั้งสองด้าน แล้วก็เป็นล้วงลงไปอย่างนี้ได้นี่ครับ ตรงนี้สามารถใส่เจล ใส่ผ้าบัฟ ใส่ของกินอะไรก็ได้พอสมควรนะครับผมนะ อ่ะ ตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นด้านหน้ากระเป๋าก็จะมีประมาณนี้นะครับ เยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราย้ายไปดูด้านหลังกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ อ่ะ สำหรับด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ดูช่องก่อนกันแล้วกันนะ อันดับแรกเลย มีช่องด้านหน้านะครับ ช่องด้านหน้านี่ลึกลงไปที่เลยนะ ลึกยาวลงไปเลย สามารถใส่พวกเสื้อกันฝนหรืออะไรที่แบบหยิบไปเร็วนะครับ ที่แบบล้วงเข้าไปหยิบฟึบอย่างนี้ได้เลยนะ อ่า เสื้อกันฝนเอยอะไรเอย อ่า จานข้าวอะไรเงี้ย ที่มันแบบต้องหยิบเร็วๆอ่ะ ใส่ตรงเนี้ยจะสะดวกนะครับผมนะ แล้วก็จะเป็น bungee cord รัดไว้ไม่ให้หลุดนะครับ นี่เห็นไหม นี่นะ ให้ดู นี่ bungee cord สามารถที่จะรัดเพื่อให้มันแบบไม่หลุดได้นะครับ แล้วก็กระชับหรือว่า อ่า พอใส่ของน้อยกว่าความจุเป้อะไรเงี้ย เราก็ดึง bungee cord ให้มันแบบว่ารัดมันจะได้ไม่เด้งนะครับผม อ่า อันนั้นช่องแรก ช่องที่สองก็คือ ถือว่าเป็นช่องหลัก ดูนะ เปิดได้อย่างนี้เลย เห็นไหม <laughs> นี่ เปิดได้เยอะมากนะครับ เปิดแบบ ใส่ของได้เยอะมากตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ เห็นไหม ตรงแฟลปด้านหน้า มีช่องนี้ สามารถจะใส่กุญแจได้นะครับ นี่ ใหญ่มากเลยอ่ะ อันเนี้ย โคตรใหญ่ แล้วเปิดกว้างมาก อันนี้คือดีมากนะ หาของง่าย อันนี้นะครับ เป็นช่องหลักของเขานะครับ ต่อมานะครับ นี่มีซิปสองด้านด้วยนะ เห็นไหมอย่างเงี้ย ดึงฟืบอย่างเงี้ยได้ แล้วก็ฉีกวับออกมาอย่างเงี้ย เนี่ย work มาก อันนี้ work มากนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็เป็นช่องใส่ถุงน้ำนะครับ นี่จะเป็นช่องอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูกัน นอกจากใส่ถุงน้ำแล้ว อ่ะ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องใส่ถุงน้ำก่อนนี่นะครับ เขาจะมีตะขอเกี่ยวแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่ถุงน้ำสองลิตร สามลิตร สี่ลิตรได้เลยนะ เพราะตรงนี้เขาใหญ่มากอีกนะครับ ใหญ่มากแบบมากเวอร์ นี่นะครับ แล้วก็จะร้อยสายออกมาตรงไหล่แบบนี้นะครับ อ่า ไปด้านหน้าเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูอีกที นอกจากนั้นนะครับ ยังมีนี่ด้วย rain fly นะครับ rain cover เวลาฝนตกนะครับ เนี่ย พอเอามาคลุมหมดเนี่ย มันจะกันน้ำได้ดีขึ้นเยอะมากนะครับ น้ำจะไม่เข้าซิปนะ ไม่โดนซิปเลยนะครับ มันจะ sleek ลงไปเลย มันจะเรียบลงไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ อ่า เป็นผ้าคลุมกันฝนด้วยนะครับ เห็นไหม คุ้มมากนะ เอาจริงนะ ราคาไม่แรงนะตัวนี้ ต่อมานะครับ ก็จะมีช่องด้านล่าง ตรงนี้ เป็นช่องเฉียงๆนะครับ มันจะทะลุกับอีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้ อ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูนะ เป็นช่องแบบนี้นะครับ ทะลุกันนะนี่ ฮัลโหล สามารถใส่ trekking pole หรือว่า อ่ะ ใส่เสื้อกันลมก็ได้ ใส่เสื้อกันลมยัดๆไว้ แล้วสามารถดึงได้ออกจากสองฟากนะครับ อยากฟากไหนก็ได้ดึงได้นะครับ ไม่ต้องปลดเป้นะครับ เพราะว่าซิปตัวนี้มันสร้างมาเพื่อให้แบบว่ารูดได้ง่ายแม้มันอยู่บนหลังเรา แล้วก็จะมีช่องเล็กอีกหนึ่งช่องนะครับ ล้วงง่ายเหมือนกัน อันนี้เป็นช่องตื้นๆ เอาไว้ใส่แบบ สมมติว่าใส่แก้วน้ำใส่อะไรเงี้ย ตื้นแค่นี้นะ ตื้นเล็กๆ ประมาณนี้ ประมาณเข้าไปได้ครึ่งมือประมาณนี้นะครับผม อ่า ส่วนด้านล่างนี้นะครับ ก็จะมีพวกหัวหูเกี่ยวนะครับ เกี่ยว trekking pole ก็ได้นะครับ หรือว่าเกี่ยว ice axe ก็ได้นะครับ สำหรับใครที่แบบว่าไปปีนภูเขาน้ำแข็งไปปีนอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยมันคือ loop ไว้เกี่ยวพวก ice axe อย่างเงี้ยนะครับผม เห็นไหมเขาทำมาเพื่อที่จะแบบว่า adventure จริงๆนะครับ สมชื่อรุ่น adventure vest นะครับ Adventure นะ แล้วก็จะมีเนี่ยเห็นไหม bungee cord ต่างๆเนี่ยไว้รัด trekking pole เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านล่างสุดอันนี้คือเทคโนโลยีของเขานะครับ อ่าเขาเรียกว่า Comfort Cinch นะครับ ซึ่งมาถึงรุ่นที่ สาม แล้วนะตอนนี้นะ ผมใช้ตั้งแต่รุ่นแรกอะอ่ะ นี่อย่างนี้นะครับ มันจะสามารถที่จะรัดเอวเราให้มันกระชับได้อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีว่ามันปรับยังไงนะครับ มันมี เพราะฉะนั้นช่องข้างหลังนะ เดี๋ยวผมสรุปให้นะครับว่ามีกี่ช่องนะครับ ก็คือ หนึ่ง ช่อง bungee cord หน้าสุดนะครับ สอง ช่องหลักนะครับ main compartment นะครับ สาม ช่องด้านใน flap นะครับใส่กุญแจนะครับ แล้วก็สี่นะครับ เป็นช่องใส่เอ่อ hydration vest นะครับ อันนี้ช่องที่สี่นะครับ ก็คือใส่พวกถุงน้ำนะครับ หรือใส่ของอย่างอื่นก็ได้นะ ถ้าเราไม่ใส่ถุงน้ำนะครับ อันนี้ช่องที่สี่ สี่แล้วใช่ไหมอ่ะ แล้วก็ช่องเล็กนะครับ ห้า ช่องเล็กนะครับ แล้วก็อ่า หกนะครับ ซึ่งเป็นช่องที่ทะลุถึงกันนะครับ จะมีซิปอยู่เจ็ดอัน แต่จะเป็นหกช่องนะครับนะ นี่นะชะดามโอเค หกช่องนะครับอ่าหลักๆนะครับ เนี่ยเยอะมากเห็นไหมคือสามารถใส่ของได้เยอะมาก ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองใส่ของให้ดูเพื่อนจะได้พอเห็นภาพนะ เอาแบบสมมุติว่าเราจะจัดของไป ยู ที เอ็ม บี นะครับ เร็วๆนี้เลยนะ เพราะผมรู้สึกว่าตัวนี้แหละ ถ้าใครจะไป ยู ที เอ็ม บี อ่ะ อันนี้นะครับคือ mandatory gear ที่ผมจัดเอาไว้แล้วนะครับ มี beanie นะครับ มี mid layer นะครับ มีกางเกงกันน้ำ มีเอ่อ legging มีถุงมือนะครับ อ่า มีอะไรพวกนี้นะครับ พวกที่เป็นเอ่อของที่เป็นแบบ cold weather kit แล้วก็เป็นเอ่อ mandatory สำหรับใส่ที่เป็นชุดนะครับ เป็นเสื้อผ้าของงาน ยู ที เอ็ม บี นะ ยังไม่รวมเสื้อกันฝนนะ อันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะ จริงๆ อันนี้ก็คืออาจจะยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าก็ ก็คือไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะครับ อ่า ที่ผมจัดนะ อันนี้นะครับ ปึ๊บ ใส่เข้าไป ผมใส่ในช่องใส่น้ำเลยนะ อ่า ใส่อะไรเข้าไปอีก อันนี้เป็นไฟคาดหัว สอง ชุดนะครับ พร้อมแบตเตอรี่ สอง ชุดนะ ใส่เข้า ผ้าบัฟอันนี้จริงๆติดตัวไปก็ได้นะหรือแต่ว่าผมจะบอกว่าเออเราใส่ไว้ตรงนี้นะครับเวลาหยิบจะได้หยิบง่ายนะครับผมนะ นี่ใส่ไว้ตรงนี้เผื่อได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย ปึ๊บอ่าอย่างนี้เอาขวดเพิ่มไปอีกขวดหนึ่งนะครับขวดนิ่มใส่เข้าไป มันยังเหลือที่เยอะเลยนะตรงนี้อ่ะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันจะใส่อะไรนะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเสื้อกันฝนจริงๆก็คือสามารถเอาไว้ข้างนอกนี้ได้นะเห็นไหมที่ผมบอกอะ เอาไว้ตรงที่มันแบบว่าหยิบง่ายอะไรเงี้ยเวลาที่เราวิ่งไปเราสามารถดึงออกมาจากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ เนี่ยใส่ไว้ช่องข้างหน้าได้นะแต่ว่าผมว่ามันไม่เรียบร้อยผมก็เลยจะเอาใส่ไว้ช่องในแล้วกันอ่าล้วงง่ายเหมือนกันไม่ต่างนะครับ ทีนี้นะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นแบบพวกไฟฉายสำรองหรือว่าพวกผ้าขนหนูอัดเม็ดอะไรของผมที่ผมเคย REVIEW อ่ะผมใส่ไปแล้วกันนะใส่ไปในช่องหน้าอันนี้ผมใส่ให้ดูเฉยๆนะมันใส่ได้เยอะจริงๆนะ เมื่อกี้เยอะมาก อยู่ในป่าได้สองคืนนะเอาจริงตรงเนี้ยนะครับถ้าไม่รวมแบบแบกเต็นท์นะนะ อ่าประมาณนี้เห็นไหม นี่นะครับอ่าสมมติช้อนจานชามอ่ะใส่ข้างหน้าก็ได้เพราะว่าหยิบไปกินบ่อยอะไรเงี้ยเนาะเราต้องแบบหยิบมาใช้บ่อยอ่าอันนี้เป็น first aid kit นะครับนี่ first aid kit เอาไว้ไหนดีอ่ะเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ไม่ได้ใช้บ่อยหรอก นะครับเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะไปสมมติว่าเราจะไป ยู ที เอ็ม บี มันต้องใส่ของแบบนี้เลยนะประมาณนี้เลยนะมันไม่สามารถที่จะเล็กกว่านี้ได้มากนะครับนอกจากว่า อ๋อเราจะเป็นสายอันตรายที่ซื้อพวกแบบเสื้อกันฝนแบบตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะเลกกิ้งตัวเล็กๆอะไรเงี้ยกางเกงกันน้ำตัวเล็กๆมากๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะแพงมากนะเพราะฉะนั้นใครสายประหยัดนะมาเซ็ตเนี้ยคุ้มมากนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นพวกอาหารการกินใส่เข้าไป นะครับ อ่า อ่าบางอันก็ไว้ข้างล่างก็ได้นะครับที่มันจะหยิบง่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพวกลูกอมของกินเล่นอะไรแบบนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ โอ้โหอันนี้มันเยอะมากเลยนะเนี่ย จะไปแบบนี้จริงๆแล้วเหรอเนี่ยคือ mandatory gear ทั้งหมดพร้อมกับของแทบจะทุกอย่างทุกอย่างเลยแหละนะครับที่เกินด้วยนะจริงๆเอาไป ยู ที เอ็ม บี มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้หรอกนะเอาจริงๆผมจัดเผื่อไปหลายอย่างเลยนะ เห็นขั้นคร่าวๆแล้วกันนะครับประมาณนี้เห็นไหมปึ๊บทีนี้ฝั่งนี้นะที่ผมบอกอะว่า เราอะสามารถที่จะใส่เป็นขวดน้ำได้นะครับฝั่งซ้ายนะ ผมจะเอามือถือออกแล้วกันนะครับมือถือ อ่ะดูดูขวดนี้นะอันนี้เป็นขวดของ Red Light หกร้อยมิลลิลิตร นะครับเราสามารถใส่ได้เลยนะตรงนี้ แบบสบายๆ ดูดิ รูดซิปได้ด้วยเฉยนี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ อ่า ไปแบบว่า race แบบ อะไรนะ เคยเคยเคยเห็นไหม race ที่เขาแบบวิ่งผ่านทะเลทรายโกบีอ่ะ มันต้องไซส์ประมาณนี้แหละนะ ผมว่าหนักกว่า ยู ที เอ็ม บี อีกนะ เนี่ยนะ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครจะไป ยู ที เอ็ม บี รุ่นนี้โคตรสบาย ของเนี่ยเหลือเฟือนะครับ ช่องใส่ของเหลือเฟือนะครับ หรือว่าใครที่จะแบบว่าไป race ที่มันยาวๆ ไปเดินป่า ไปอะไรที่เราต้องพึ่งพาตัวเองเยอะๆนะครับ ตัวนี้สบาย อ่ะ ต่อมามาดูเรื่องของการปรับกระชับนะครับ จะมีสายรัดอกซึ่งรูดขึ้นรูดลงได้แบบนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้นะครับ กลับธรรมดานะ ทั่วไปอันนี้ก็รูดขึ้นรูดลงได้นะครับ แล้วก็จะมียางยืดตรงนี้นะครับ เวลาเราหายใจนะครับ เห็นไหม นะมันจะยืดตามนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้จะมียางยืดด้วยนะครับ ดีมากเลยนะ นี่นะ มาถึงเรื่องการปรับกระชับนะครับ เราก็ติดติดอ่าตรงนี้ให้รู้สึกว่าพอดี พอดีกับร่างกายของเรานะครับ ก็คืออ่ะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีตรง comfort cinch ด้านล่างนะครับ แล้วเราก็ต้องดึงแบบนี้นะครับ ก็คือดึงปื้ดลงไปนะครับ มันก็จะกระชับบริเวณเอวตรงนี้ของเรานะครับ เวลาเราดึงเนาะ อ่า มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย เขาเรียกว่าแน่นนะครับ แน่นพอดีนะครับ นี่เห็นไหมมันจะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมจัดจัดทรงนิดนึงอ่ะสวยๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการเก็บ trekking pole ซึ่งสำหรับตัวนี้นะก็จะเก็บได้สองแบบนะครับ หลักๆ จริงๆมันได้หลายแบบกว่านั้นนะ แล้วแต่ใครจะประยุกต์เพราะว่าไอ้ตัวบันจี้ที่เขาแถมมานะครับ ด้านหลังเนี่ยตรงนี้นะมันจะมีบันจี้ตรงนี้ เราสามารถที่จะย้ายได้นะ เราสามารถที่จะย้ายไปไหนต่อไหนได้นะ อ่าตามที่เราชอบแล้วกันนะครับผม อันดับแรกก็คือเก็บด้านหลัง อ่าเดี๋ยวเก็บด้านหลังผมทำให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็เก็บด้านข้างนะครับ อ่า เก็บด้านข้างก็คืออย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะรัดแบบนี้นะครับ มารัดกับข้างบนตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่อย่างนี้ นะฮะ ก็จะอยู่แบบนี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือรัดโพแบบด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมติดไปเมื่อกี้ก็คือ อ่า กันฝนนะครับ หรือว่า rain cover นะครับ ว่ามันใช้งานยังไงนะ ผมยังไม่เห็นใคร REVIW ให้ดูว่าใส่แล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ ซึ่งมันแบบว่าเจ๋งมากๆนะครับ อย่างนี้เลยนะครับผม นะ นี่นะ ฟึบ เราก็เอามันมาอย่างเงี้ยนะ ออกมา มันจะออกมาจากช่องที่เป็นซิปนะครับ แล้วก็มาคลุมแบบนี้นะ ส่วนด้านล่างนะครับ มันจะมีอย่างนี้เห็นไหมมันจะมีห่วงเล็กๆนะครับ เราสามารถที่จะเกี่ยวเข้ากับด้านล่างได้ปึ๊บนะครับ อย่างนี้อ่า ด้านฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เกี่ยว อ่า ด้านล่างจะมีสองจุดนะครับ แล้วก็มีด้านข้างด้วยนะ นี่ด้านข้างให้ดูนะ ด้านข้างก็จะเกี่ยวนะ นี่นี่เหมือนกันนะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับ พอใส่ rain cover แล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ พอฝนตกลงมาเนี่ย มันก็จะไม่เข้าไปตามซิปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะแห้งได้มากกว่าที่ปกติอีกนะครับผมนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวสรุปเลยแล้วกันนะครับว่าเจ้าเป้ตัวนี้นะครับ Ultimate Direction Adventure Vest หกจุดศูนย์ นะครับ มีความจุ สิบเจ็ด ลิตรนะครับ แล้วก็ช่องกระเป๋ามากมายนะครับ ถามว่าเหมาะกับใครนะครับ อ่ะหนึ่งคือเหมาะกับคนที่แบบต้องการความจุเยอะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อ่า คือคนที่ของเยอะๆ หรือของชิ้นใหญ่ก็ตามนะครับ หรือไป race ไกลๆ หรือแม้กระทั่ง race ใหญ่ๆ อย่างเช่น ยู ที เอ็ม บี อะไรแบบนี้นะครับ ที่ mandatory gear เยอะๆนะครับ โดยเฉพาะ race ต่างประเทศเนี่ย ในช่วงอากาศหนาวหรืออะไรเงี้ย mandatory gear เขาจะเยอะมากนะครับ หรืออุปกรณ์บังคับเขาจะเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเอาเป้ที่สามารถใส่ของพวกนี้ไปได้นะครับ จริงๆ เป้ที่เล็กกว่านี้เนี่ย มันก็อาจจะใส่พอเพียงแต่ว่าของต่างๆอ่ะ มันก็ต้องเล็กตามไปด้วย ซึ่งยิ่งเล็กมันก็ยิ่งแพงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่อยากแบบว่าควบคุมงบประมาณนะ เอ่อ เราสามารถที่จะไม่ต้องใช้ของที่มันเล็กมาก เราก็ไปเพิ่ม ปริมาตรของเป้เอาอย่างตัวเนี้ยคุ้มสุดๆเลยนะครับผม อ่ะ แล้วก็คนที่เดินท่องเที่ยวนะครับ เดินป่าได้หมดนะ เพราะตัวนี้จุถึง สิบเจ็ด ลิตรนะ ถ้าเข้าป่าจริงๆเนี่ย ถ้าไม่นับพวกเต็นท์หรืออะไรเงี้ย ถ้าแบกสายเปลนะ อยู่ได้สองวันเลยด้วยซ้ำไปนะครับผม สามวันได้ ได้เลยนะ อ่ะ ก็คือไม่ว่าเดินป่าวิ่งเทรลทำกิจกรรมอะไรนะครับ ปีนเขาปีนผาภูเขาหิมะอย่างเงี้ยนะครับ ใครจะไปแบบว่า trekking เนปาลหรือไปภูเขาหิมะที่มันแบบว่าต้องมีอุปกรณ์ อ่า mandatory gear หรือของใช้เยอะๆ ice axe อะไรพวกนี้ก็คือเขาทำไว้รองรับหมดแล้วนะครับ ตัวเป้น้ำหนักเบามาก แล้วก็เบาตลอดเวลา คำว่าเบาตลอดเวลาหมายถึงอะไรนะครับ ไม่ ไม่รู้ว่าเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราวิ่งไป ถ้าเปียก ตัวเราเปียก เป้เราเปียกเนี่ย น้ำหนักเป้จะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ แต่สำหรับ ยู ดี นะครับ ไม่ใช่แค่รุ่นนี้นะครับ รุ่นที่เป็น อ่า อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Mountain Vest นะครับ ที่เป็นผ้าไนลอน Ripstop นะครับ แล้วก็ที่เป็นโครงเป้ที่เป็นตะข่ายแบบนี้นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะเบามากๆ เพราะว่าหนึ่งคือมันจะไม่อุ้มน้ำเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็นผ้าไนลอน Ripstop นะครับ มันจะสามารถสะท้อนน้ำนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเปียกแค่ไหนอ่ะ มันจะไม่ซึมซับน้ำเข้าไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้มันจะเบามากๆนะครับ โอเคครับผม เพราะฉะนั้นนี้ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับเจ้าเป้ Ultimate Direction Adventure Vest หกจุดศูนย์ นะครับ ความจุ สิบเจ็ด ลิตรนะครับ อย่าลืมนะ แล้วก็ใครนะครับที่มีข้อสงสัย หรือว่าอะไรก็ลองถามกันมาได้นะ แล้วก็ลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ลองไปเช็คดูได้นะ มันมีรุ่นอื่นด้วยนะครับ ถ้ารู้สึกว่า สิบเจ็ด ใหญ่ไปก็ขยับลงมา มันก็จะมี สิบสาม อะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับผม โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ลาไปเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย